สวัสดีครับ พบกับเอกอ้วนนะครับที่เต็นท์1112ออโต้นะครับวันนี้เราจะไปชมบรรยากาศ การส่งมอบ Hyundai H1 คันนี้นะครับ ที่สมุทรปราการ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ณัฐาครับเป็นไงบ้างครับรถคันนี้
ค่ะ ชอบถูกใจสวยเลย
สวยเลยเนาะ
ค่ะ ชอบเลย
ครับผม
ก็บริการการบริการดี
การบริการ
เซลล์แนะนำดีมากค่ะ เซลล์คือจะแนะนำเลยตัวไหนโอเค ตัวไหนมีปัญหาเซลล์จะแนะนำตลอดเลย แนะนำว่าเออตรงนี้โอเค ว่าก็คือแนะนำอ่ะ คือเราอยากรู้อะไรเซลล์จะ ตอบได้หมด คือจะไม่รำคาญ บางทียัง
ครับผม
มีถามแบบ ดึกๆอะไรอย่างนี้ก็ยังมีเลยบางทีแต่เซลล์ก็ตอบโอเคดีอะค่ะ
อ๋อ ครับผมแล้วเรื่องการจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างพี่ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากค่ะไม่ยุ่งยากเลยตอนแรกเราก็คิดว่ามียุ่งยากเพราะว่าเราอ่ะมีรถสองคัน
ใช่
ใช่เรามีรถสองคันตอนแรกเราคิดว่ามันจะผ่านหรือเปล่าแต่ว่าพอมาจริงไม่ได้ยุ่งยากเลย
อืม ครับผมแล้วก็ดันกันจนได้เนาะพี่เนาะ
ได้
ครับผมแล้วดูรถจะคันนี้มาจากช่องทางไหนครับพี่
เพจ112ออโต้ค่ะ
อ๋อครับผม
ในเพจก็คือ ของแฟนนะแฟนเขาจะมีเพจของเขาอยู่แล้วเขาจะมาให้เราดูแล้วของนี้เราก็เลยให้ทักไปถามเลยค่ะทักไปถามในเพจเลยว่าเอออันเนี้ยยังไงเท่าไหร่รุ่นอะไรยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับ อืม อ๋อครับผมแล้วผมก็เป็นคนรับเพจพอดีเลย
ใช่พี่เขาก็เป็นคนรับ
จังหวะดีมาก ครับผม
เพราะว่าหนึ่งเลย แต่คือเราตามหาอยู่
อืม
ตามหาอยู่แล้วก็ สองเลย ตามหาหลายที่แล้วนะ
ครับ
คือตามหาหลายที่ไปดูมาหลายที่แล้วแล้วพอมาดูตรงนี้ตัดสินใจโอเคทุกอย่างโอเคแล้วเป็นที่เซลล์ด้วยเซลล์คือบริการดีอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยว่าโอเคเอาเลย
อ่า <laughs>
ใช่ครอบครัวใหญ่ด้วยคนเยอะคนเยอะ
อ๋อครอบครัวใหญ่เนาะก็คือมีอะไรจะฝากถึงคนอื่นที่กำลังจะตัดสินใจซื้อไหมครับ
ค่ะถ้าคนกำลังตัดสินใจรถมือสองนะคะนี่เป็นรถมือสอง ก็คือแนะนำค่ะที่เต็นท์นี้112ออโต้นะคะหนึ่งบริการดี ค่ะแล้วก็ สอบถามอะไรตอบได้หมดเลยก็คือแล้วก็เขาแนะนำ ให้เราถูกจุดด้วยแนะนำตรงจุดด้วยเอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วย
อืม ครับผมโอเคงั้นยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ มาพบกันที่ 1112 ออโต้นะครับ ผมเซลล์เอก ติดต่อได้ที่ 064-245-9497 วันนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคันหน้าครับผม สวัสดีครับ